มาดูวิธีฝัง กล่องนะฮะ แบบเรามาฟาร์มของเรื่อยๆของเต็ม ยังไม่มีบ้าน แต่จะซ่อนกล่องก่อนครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่ากล่องมันฝังได้ซ่อนได้ครับ เราต้องมีพลั่วนะครับแบบนี้ พลั่วเล็กหรือว่าเป็นพลั่วธรรมดาก็ได้นะครับ นะอยู่ในตัวนะครับ จากนั้นเราก็กดที่กล่องกับกดตัว F แช่ที่กล่องนะครับแล้วกดคำว่าฝัง แบบนี้ ครับ ครับก็จะทำการขุดดินมาเพื่อที่จะฝังกล่องนะครับ อันนี้จะใส่ล็อก ก็ได้หรือไม่ใส่ล็อกก็ได้นะครับแต่ว่าผมใส่ล็อกทั้งสองอันครับ จะลองฝังกล่องเหล็กกับกล่องไม้ดูนะครับ ตรงนี้ฝังอยู่ติดแถวสนามบินเลยนะครับ อ้าวเหนื่อย ฝังต่อ เสร็จไปแล้วหนึ่ง ฝังอีกหนึ่งกล่องนะครับ กด F แล้วก็ฝัง ฝังเสร็จแล้ว เราก็จะมองไม่เห็นกล่องเลยนะครับเนี่ย ฝังเสร็จแล้วมองไม่เห็นกล่อง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากล่องเราอยู่ตรงไหนครับ มีอยู่ 2 วิธีครับ หนึ่งก็คือ เรากดคลิกขวาแช่นะครับเป็นการซูมแบบนี้ เราเห็นไอคอนว่ากล่องเราอยู่ตรงไหนนะครับแบบนี้นะ ผมลองไปไกลสิจะเป็นยังไง นี่นะครับนะ จะรู้ว่ากล่องเราอยู่ตรงนี้ กับวิธี2ให้เรา สร้าง ของหลอกขึ้นมานะครับ อย่างเช่น ผมจะสร้างไอ้ตัวนี้ อันนี้เอาไว้ดูตำแหน่งนะครับว่าของเราอยู่ตรงไหนเอาไว้หา ตำแหน่งง่ายๆนะครับ นี่ วางไว้เฉยนะครับไม่ต้องสร้าง ผมเป็นครอบเพลิงใหญ่นะครับกองไฟ สามารถวางได้ วางไว้แต่ว่าเราไม่ต้องสร้างเราจะมองเห็น คนเดียวนะครับหรือถ้าใครมีทีมมีตี้ก็จะมองเห็นเฉพาะในทีมในตี้ของตัวเองนะครับ ตี้อื่นทีมอื่นมองไม่เห็นนะครับไอตัวนี้นะฟ้าๆนี่นะ ก็เอาเป็นตัว mark จุดไว้ว่าเรา ทำกล่องไว้ตรงนี้นะครับ หรือว่าในกรณีคนที่เล่นเกมใหม่ๆแล้วหาพวกหินพวกไม้เอามารวมกันแล้วกลัวว่าหาไม่เจอก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ mark จุดด้วยวิธีนี้ก็สามารถทำได้นะครับ ก็อย่าลืมว่าคลิกขวาปุ๊บก็จะเจอ ของที่เรา ฝังไว้นะครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ